ผมเคยเรียนหนังสืออาจารย์เรียน marketing เอา case study 5 ปีที่แล้วมาสอนผม แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีsales promotion ที่ดีที่สุด หรือว่าการส่งเสริมการขายที่ดีที่สุด ผมก็คิดในใจโลกมันเปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้เด็กเนี่ยเขาไม่ดูทีวี ลูกชายผมนี่ดูYouTube อะฮะ Cartoon Network แล้วเขาใช้ไอ้ตัว iPhone นะฮะ ดูอีเมลคำถามคือว่าถ้าเราไปสอนเขาบอกว่านี่นะวิธีการทำการตลาด คุณต้องไปลง แผ่นป้าย คุณต้องไปลงเอาบิลบอร์ดคำถามคือว่ารอดหรือเปล่าครับ ตำราที่เคยเขียนมาแต่ในอดีต 1.0 2.0 4P ต่างๆ ผมว่าเผาทิ้งหมด เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่ได้ใช้แล้ว งั้นผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ ม.เนชั่น เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในความคิด การเปลี่ยนแปลงการเอาเครื่องมือของการใช้เนี่ยเข้ามาให้เด็กเนี่ย ได้มีการ adapt แล้ววันหนึ่งถ้ามันใช้ไม่ได้นะฮะ ก่อนไปหายหมด อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเครื่องมือและเรื่องของการไกด์หลังจากที่เขามีความคิดที่ดีแล้วนะฮะในการที่จะสร้างอะไรใหม่ๆ แล้วสิ่งที่3เนี่ยผมคิดว่ามันคือการวัดผลหรือ result ผมว่าเด็กหนึ่งคนหรือว่า คนที่จบจาก ม.เนชั่น นะฮะออกมาอาจจะเข้าไปทำงานอยู่ในบริษัท ก็ทำแล้วก็เติบโตไปตามสายงาน แล้วผมคิดว่าอย่างที่คุณสุทธิชัยว่านะฮะถ้าจบจาก ม.เนชั่น แล้วเนี่ยไม่ใช่ออกไปเป็น staff นะฮะ ต้องออกไปเป็น top หรือคนที่เป็น thought leader หรือคนที่ผู้นำความคิดที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยนำพาไปยังตลาดโลก อันที่2ก็คือเรื่องของการที่จะออกไปทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งอันนี้เป็นความคิดและความฝันของผมสุดๆเลยนะฮะว่าจะทำไงให้มีเด็กไทย สร้างสินค้าและบริการ ที่ออกไปรอบโลกฮะแล้วมีแบรนด์ที่ออกไปบอกว่ามันเป็นแบรนด์ของ เมืองไทย แต่ออกไปสู่ทั่วโลก เราจะมีแบรนด์ Apple แต่เป็นของคนไทย เราจะมีแบรนด์ Facebook แล้วเป็นของคนไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันคือผลที่มันจะต้องเกิด แล้วผมว่าในคอร์สเนี่ยจะมีการสอนว่าหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยให้เขาวัดผล ให้เขาเรียนรู้จากการความสำเร็จ และผมว่าตัวสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือว่าโลกของการแข่งขันเนี่ย เราไม่มีการแพ้ที่ถาวร ทุกอย่างมันคือ experiment ทุกอย่างมันคือการทดลอง เราจะให้เขาลองจริง ถ้าทำไม่สำเร็จแล้วเราจะให้เขาลองใหม่ แล้วเราจะทำให้เขาลองใหม่ จนเขาสำเร็จ ผมคิดว่านี้จะเป็นประเด็นที่สำคัญมากว่า quiz ที่ออกไปที่อาจารย์ว่าอาจจะ 3.25 3.0 2.5 ผมคิดว่าไม่ว่าใครก็ตามมีโอกาสความสำเร็จทั้งนั้น ด้วยตัวเลขหรือว่าไอ้ตัวคะแนนเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นแค่ตัววัดณวันนั้น จริงๆตัวผมเองผมก็ไม่ได้เกรด4นะครับ ผมก็เรียน2กว่า แต่ผมก็ขึ้นมา top ได้เป็น CEO ผมก็อยู่ CEO เป็น CEO ของ sanook มาได้ 7-8 ปี ทั้งหมดที่ผมเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ผมเรียนเก่งที่อยู่ในห้อง สิ่งที่ผมรอดและฝ่าฟันมาได้คือว่าผมรู้จักและผมเข้าใจว่าปัญหาของผมที่รอบล้อมผมอยู่คืออะไร และผมมีความคิดที่จะแก้ไขปัญหานั้น และผมมีความฝันที่จะทำให้ผมเนี่ยเติบโต แล้วผมก็ใช้เครื่องมือที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาในแต่ละช่วงเวลา และสุดท้ายคือว่าในแต่ละช่วงความสำเร็จที่ผมทำเนี่ยผมจะวัดอยู่ตลอดเวลา และเมื่อผมล้มเหลว ผมก็จะกลับแล้วก็กลับมาเรียนรู้ใหม่ ให้มันเป็นลักษณะของขั้นตอนและ process ตลอดเวลา ผมคิดว่าด้วย 3 ส่วนใหญ่ ๆ นะครับ ปลูกสร้างเด็กให้มีความคิดที่กล้าคิดใหญ่ 2 เราหยิบเครื่องมือที่เหมาะสมในการเรียนรู้ไม่ใช่ teach แต่เป็นโค้ชที่ทำให้เขารู้สึกว่าไกด์เขาในการที่ให้เขาพัฒนาไปอย่างข้างหน้า และ 3 วัดผลและทำให้เขาเรียนรู้และเห็นว่าอะไรที่ลองแล้วผิด อย่าไปทำซ้ำเรียนรู้ต่อเพื่อกลับไปพัฒนาให้ดีขึ้น และวัดผลสำเร็จต่อไปในอนาคต ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น ประเด็นใหญ่ ๆ ที่จะมาเสริมจากวิสัยทัศน์จากทางม.เนชั่นที่วางเอาไว้
ขอบคุณครับ